วิทยาลัยการอาชีพป่าซาง โรงเรียนน้ำดิบวิทยาคม และโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 26 ลำพูน ประสานความร่วมมือในการจัดทำหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยง การศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษาประจำปีงบประมาณ 2566 จากแผนการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช 2560 ถึง 2579 กำหนดยุทธศาสตร์ในการพัฒนาการศึกษาภายใต้ 6 ยุทธศาสตร์หลัก ที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี เพื่อให้แผนการศึกษาแห่งชาติบรรลุเป้าหมายตามจุดมุ่งหมาย วิสัยทัศน์ และแนวคิดการจัดการศึกษา ยุทธศาสตร์ที่ 3 การพัฒนาศักยภาพคนทุกช่วงวัย และการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ มีเป้าหมายสำคัญ ให้ผู้เรียนมีทักษะ มีคุณลักษณะพื้นฐานของพลเมืองไทย และทักษะคุณลักษณะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 คนในทุกช่วงวัยมีทักษะความรู้ความสามารถ และสมรรถนะตามมาตรฐานการศึกษา และมาตรฐานวิชาชีพ พัฒนาคุณภาพชีวิตได้ตามศักยภาพ ประเทศไทยและประเทศสมาชิกสหประชาชาติ ได้ร่วมลงนามรับรองวาระการพัฒนาที่ยั่งยืน คศ 2030 เพื่อสร้างโลกที่ดีขึ้นกว่าเดิม และคุณภาพชีวิตของทุกคนในโลกให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น บรรลุการพัฒนาทางสังคม เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ประกอบด้วย 17 เป้าหมายหลัก 169 เป้าหมายย่อย ซึ่งเชื่อมโยงเกื้อหนุนกันใน 5 มิติ คือ มิติการพัฒนาคน มิติสิ่งแวดล้อม มิติเศรษฐกิจและความมั่งคั่ง มิติสันติภาพและความยุติธรรม มิติความเป็นหุ้นส่วนการพัฒนา ถึงเวลาแล้วที่เราจะจับมือกันเพื่อสร้างสรรค์โลกที่สดใส ทุกสิ่งจะเป็นจริงได้ เพียงลงมือทำ ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมปรับเปลี่ยนสู่ความยั่งยืนของไทยและโลกของเรา หลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยง Continuous and Linking Curriculum CLC หลักสูตรที่สามารถเทียบโอนหน่วยกิตหรือประสบการณ์จากสถานศึกษาเครือข่าย เพื่อได้รับการรับรองผลในสมรรถนะเดียวกัน องค์ประกอบที่ 1 ความสำคัญและความเป็นมา จากการศึกษาพบว่า ผู้เรียนในสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ยังมีความรู้ความเข้าใจในการเข้าถึงการจัดการเรียนรู้ในสายอาชีพไม่มากนัก จึงจำเป็นจะต้องส่งเสริมให้ผู้เรียนได้มีโอกาสได้เข้าถึงโลกอาชีพ มีแนวทางในการวางแผนเป้าหมายในการศึกษาต่อในอนาคต ตามหลักสูตรของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา วิทยาลัยการอาชีพป่าซาง ร่วมกับโรงเรียนน้ำดิบวิทยาคม และโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 26 ลำพูน ได้ออกแบบพัฒนาหลักสูตรร่วมกัน โดยคำนึงถึงผู้เรียนที่มีความสนใจด้านอาชีพ ทั้งในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อจัดการเรียนการสอนต่อเนื่องเชื่อมโยง การศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา โดยให้ผู้เรียนมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับสาขาวิชาชีพ มีทักษะต่อยอดในการศึกษาต่อในระดับอาชีวศึกษา และระดับอุดมศึกษา ก้าวสู่การมีงานทำในอนาคต องค์ประกอบที่ 2 กระบวนการพัฒนาหลักสูตร สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดลำพูน ได้จัดให้มีการประชุม และลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ระหว่างวิทยาลัยการอาชีพป่าซาง โรงเรียนน้ำดิบวิทยาคม และโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 26 ลำพูน เพื่อทำการออกแบบและแนวทางการดำเนินงาน กำหนดกลุ่มเป้าหมายอย่างชัดเจน ในสาขาวิชาที่สนใจ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยง โดยจัดให้มีการมีส่วนร่วมของบุคลากร ดำเนินการจัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ร่วมกับภาคีเครือข่าย เช่น มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ กลุ่มผู้ประกอบการรุ่นใหม่ YEC หอการค้าจังหวัดลำพูน และสถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอ รวมถึงประชาสัมพันธ์ให้ผู้ปกครองได้รับทราบ เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการจัดหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยง การศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษา วิทยาลัยนำเทคโนโลยีมาใช้ในการสนับสนุนการดำเนินงาน และประสานความร่วมมือในทุกมิติ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาต่อยอดหลักสูตร การพัฒนาทักษะผู้เรียน และก้าวสู่การมีงานทำในอนาคต องค์ประกอบที่ 3 คุณลักษณะของหลักสูตร จัดหลักสูตรให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนกลุ่มเป้าหมาย โดยคำนึงถึงการจัดการเรียนรู้ร่วมกันกับเครือข่ายให้ได้สมรรถนะสูง ตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ในการเรียนโลกอาชีพระยะสั้น สู่ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เรียนสะสมหน่วยกิตในวิชาชีพที่สนใจ เพื่อนำไปสู่การศึกษาต่อในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส และศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาต่อไป มีระเบียบการเทียบโอนรายวิชา Credit Bank อย่างชัดเจน เพื่อให้ผู้เรียนจบตามหลักสูตร สนับสนุนการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานในสาขาวิชาต่างๆ โดยประสานความร่วมมือกับสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดลำพูน ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ Project Based Learning โดยใช้กระบวนการที่หลากหลาย Blended Learning องค์ประกอบที่ 4 การนำหลักสูตรสู่การปฏิบัติ วิทยาลัยนำหลักสูตรที่ได้ออกแบบร่วมกับโรงเรียนเครือข่าย มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน 2 สาขาวิชา คือสาขาวิชาช่างยนต์ และสาขาวิชาการโรงแรม โดยคำนึงถึงการเข้าใจ เข้าถึงผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อให้คำปรึกษาการศึกษาสายอาชีพ การกำหนดเป้าหมายของตนเองในอนาคต องค์ประกอบที่ 5 ผลลัพธ์และประโยชน์ที่เกิดขึ้น จากการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงให้กับผู้เรียน ได้ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนได้แสดงศักยภาพองค์ความรู้ และทักษะที่ผู้เรียนได้รับ สู่การมีจิตสาธารณะให้กับชุมชน วิทยาลัยได้นำตัวแทนนักเรียนโรงเรียนน้ำดิบวิทยาคม และโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 26 จังหวัดลำพูน จัดกิจกรรมที่ 1 Public Mind สาขาวิชาช่างยนต์ ให้บริการชุมชนในโครงการฟิกอิตจิตอาสา ช่วยบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง และตรวจเช็คสภาพรถจักรยานยนต์ สาขาวิชาการโรงแรม ให้บริการความรู้ด้านการทำขนมซอฟต์เบเกอรี่ จัดกิจกรรมที่ 2 Show and Share ภายในโรงเรียน สาขาวิชาช่างยนต์ ให้บริการผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนนักศึกษาในโรงเรียน โดยช่วยบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง และตรวจเช็คสภาพรถจักรยานยนต์ สาขาวิชาการโรงแรม ให้บริการความรู้ด้านการทำขนมซอฟต์เบเกอรี่ จากการส่งเสริมการขยายผลองค์ความรู้และทักษะของผู้เรียน สะท้อนถึงคุณค่าของตนเองในด้านวิชาชีพ สู่จิตอาสาให้กับชุมชน สังคม เสียงสะท้อนจากชุมชนและผู้เรียน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางธัญญาสิริปัญญาวงศ์นะคะ เป็นสอบต.บ้าน เหล่าพระเจ้าตาเขียวหมู่ที่2 4หมู่บ้านที่จะได้มาร่วมที่นี่นะคะนี่มีวิทยาลัยการอาชีพป่าซางได้ออกมา จัดศูนย์ซ่อม เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องยนต์นะคะ และมีบูธขนม มาจัดทำประชาชนให้ความสนใจเอาเครื่องใช้ไฟฟ้า เอาเครื่องยนต์มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่น้องๆกลุ่มนักเรียน อาชีพนะคะ และครูบาอาจารย์นะคะได้ เอาจิตอาสา มาช่วยขอเป็นตัวแทนทั้ง4หมู่บ้านนะคะ ต้องขอบคุณคณะอาจารย์และ นักเรียนจิตอาสาทุกท่านนะคะ ที่ได้เอากิจกรรมนี้มานะคะ โอกาสหน้าหวังว่าจะได้รับความอนุเคราะห์อีกนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
ว่าการออกมา เปิดศูนย์ซ่อมเพื่อสร้างชุมชน นะครับของนักศึกษาสายสามัญและสายอาชีพในวันนี้นะครับ ก็เป็นการฝึกฝนการทำงาน ที่จะ ไปประกอบอาชีพในการทำงานของชีวิตจริงต่อไปนะครับ ก็
สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ ชื่อนางสาวธัญพรต้าใจค่ะ มาจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 26 จังหวัดลำพูนนะคะ ซึ่งดิฉันได้เข้าร่วมโครงการพัฒนาหลักสูตร ต่อเนื่องเชื่อมโยงห้องเรียนอาชีพเป็นระยะเวลา 2 ปีค่ะ และแผนกที่ฉันเลือกเรียนนะคะ คือแผนกการโรงแรมค่ะ
ค่ะดิฉันนางสาวสุธีพรอุดมไพรศึกษาค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มาจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 26 ลำพูนค่ะ ในระยะเวลา 2 ปีที่ได้เข้าร่วมโครงการนะคะ เราก็ได้เรียนปฏิบัติหลากหลายทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียนค่ะแล้วสิ่งที่เราเรียนนะคะ เราได้ปฏิบัติจริงค่ะ ทั้งทำขนมและก็เครื่องดื่มและวัตถุดิบค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรพรคำทรนะคะ จากโรงเรียนน้ำดิบวิทยาคม ดิฉันได้รับโอกาสให้มาสอนคนในชุมชนทำบานอฟฟี่และสตรอเบอรี่ชีสพายค่ะ ถือเป็นการเปิดประสบการณ์ครั้งแรกของดิฉันเลยค่ะ ทั้งรู้สึกตื่นเต้นและ ดีใจนะคะที่ได้นำความรู้จากการเรียนการสอนนำมาเผยแพร่ให้กับคนในชุมชน และดิฉันจะนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวคำพร มาจากโรงเรียนน้ำดิบวิทยาคม อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ ความแตกต่างระหว่างสายสามัญกับสายอาชีพนะคะ โดยที่เห็นได้ชัดก็คือสายสามัญนั้นเป็นชื่อทางเลือกหนึ่ง ในการเรียนต่อ วิชาต่างๆ ส่วนมากนะคะ จะเป็นพื้นฐานในการศึกษาในระดับปริญญาตรี ส่วนสายอาชีพนะคะ เน้นการประกอบอาชีพได้จริงเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วค่ะ
วันนี้ได้มาสาธิตอะไรในกิจกรรม Show and Share ได้รู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ค่ะวันนี้นะคะได้มาทำกิจกรรมสาธิตการทำขนมมาฟิลและขนมแคนดี้ค่ะ ซึ่งดิฉันรู้สึกทั้งดีใจและตื่นเต้นนะคะ ที่ได้นำความรู้จากที่ได้เรียนมาแล้วก็มานำมาเผยแพร่ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในโรงเรียนนะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยค่ะ และเป็นการเปิดประสบการณ์ครั้งแรกในการมาสอนขนมที่โรงเรียนของตัวเองในครั้งแรกเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ คุณรู้สึกยังไง คะที่ได้มาให้ความรู้แก่น้องๆ ปวช 1
รู้สึกดีใจและ ภูมิใจครับที่ได้ให้ความรู้กับน้องๆ ปวช 1และสามารถให้น้องๆ ปวช 1นำความรู้ที่ผมให้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ
ผอ.รู้สึกยังไงกับกิจกรรมของวันนี้บ้าง
ก็ถือว่าเด็กๆได้แสดงความสามารถ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญเนาะหลังจากที่เราเรียนรู้ทฤษฎี นะก็ต้องลงสู่การปฏิบัตินะซึ่งณวันนี้ทักษะ มีความจำเป็นโดยเฉพาะวิชาชีพ นะวันนี้ได้เห็นความสามารถของนักเรียนทั้งสาขาการโรงแรมแล้วก็ช่างยนต์นะครับยอดเยี่ยมมากยอดเยี่ยมมาก
จากยุคการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีดิจิทัลในศตวรรษที่ 21 วิทยาลัยการอาชีพป่าซางยังคงมุ่งมั่นที่จะประสานความร่วมมือกับเครือข่ายสถานศึกษาเพื่อสร้างความเสมอภาคทางการศึกษาต่อไป